สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาหายามโต่งครับ โต่งใส่ไว้ครับ เอาสิหมานบ่ครับ มา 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 ตรงนี้แหละครับ โอ้ โอ้ ตึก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 เลย ปลานั่น หมานบ่น้อนี่ โอ้ ปลาพี่น้องเอ้ย โอ้โห เข้าโต่งนี่ครับ เข้าโต่งนี่ เข้าโต่งนี้ โอ้ ปลาเข้าโต่งนี่ ไล่ปลาก่อนครับ ไล่เงี้ยงก่อนครับ คืออยู่ดอกครับนี่ เข้ามา เข้ามา เอา เอายกแล้วครับอันนี้ โอ้โห พี่น้องเอ้ย โต่งแรกครับ โต่งแรก นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง อีสานบ้านเฮาหมูอยู่กินครับ
มีงูอีกไหม
ฮะ
มีงูอีกไหม
มีงูอีกบ่นี่ วางยานี่มีงูสองตัวครับพี่น้อง มีงูพร้อมครับ โอ้ งูตายแล้ว ที่จับออกแล้วนี่ เบิ่งพี่น้องบาดนี้ มัดก่อน มัดก่อน วางยานี่งูสองตัว โต่งขาดงานเข้าเลยนะนี่ มัด ต้องสองชั้นครับพี่น้อง เบิ่งสิอัปเดตให้เบิ่ง อุ้ย หมานแล้ว หมานแล้ว งูก็จับออกก่อนแล้ว งูนี่ งูตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ นี่ปลายังเข้าเรื่อยๆครับ มื้ออื่นให้สิหลาย ไป เฮาขึ้นไปเบิ่งนี่ ไป ตรงนี้เข้านี่ปลานี่ ตรงนั้นงูเข้ากินเบิด เอามาอัปเดตบาดนี้ บัดนี้ไม่ไหวตกใจเบิดครับ ตาย มื้อนี้ครับ มื้อนี้เฮาก็ได้ช่ำนี้เนาะ โต่งแรกครับ ก็หมานอยู่เนาะครับ พอได้กินครับ